ก็แผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งพวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนะสัตตา อาเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพบุคคลา มนุษย์สามารวมกัน ปิดใจโทษมหันต์อภัยกันมีเมตตา ภุมมาเทวดา ทุกพื้นที่พสุธา สัพเพปุริสา อิตติยามีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพหรือปีศาจพี่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาริน บ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย